ทำความรู้จักชายผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าชัยชนะก้าวใหญ่ของจีน จากการพัฒนาชิปขนาด 7 นาโนเมตร เทคโนโลยีที่สหรัฐพยายามขัดขวางไม่ให้จีนเข้าถึงมาโดยตลอด แต่วันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้ว และถ้าถามว่าใครคือแม่ทัพผู้บุกทะลวงปราการนี้ แทบทุกสื่อคงจะชี้นิ้วมาที่ชายคนนี้ เหลียงม่งซง เหลียงเป็นชาวไต้หวันแท้ๆ ที่เกิดในไทเปเมื่อปี 1953 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านวิศวกรรมไฟฟ้า จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติเฉิงกง และไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียวิทยาเขตเบิร์กลีย์จนจบด็อกเตอร์ในปี 1988 หลังจบออกมาเขาก็เริ่มทำงานให้กับบริษัท AMD ในสหรัฐ เขามีส่วนร่วมในการพัฒนาชิป CPU ซีรีส์ K6 และ K7 จากนั้นในปี 1992 เขาก็กลับมาที่บ้านเกิด และเริ่มทำงานให้กับบริษัท TSMC เหลียงได้รับฉายาว่าเป็นหนึ่งใน 6 อัศวินที่ช่วยทำให้ TSMC สามารถพัฒนาชิป 130 นาโนเมตรขึ้นมาได้สำเร็จ หลังจากทำงานรับใช้ TSMC อยู่นาน แต่ตำแหน่งหน้าที่กลับไม่ได้เติบโตตามที่เขาต้องการ เขาจึงตัดสินใจออกจาก TSMC แต่เขาก็ยังไปทำงานให้กับบริษัทผลิตชิปแห่งอื่นไม่ได้ เพราะติดเงื่อนไขในสัญญาจ้างของ TSMC ที่ห้ามไม่ให้เขาทำงานให้กับบริษัทคู่แข่ง เป็นระยะเวลา 2 ปีหลังจากลาออก เงื่อนไขนี้มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้พนักงานที่ออกไปแล้วนำความรู้ของบริษัทไปถ่ายทอดให้กับบริษัทคู่แข่งในช่วงเวลาที่ความรู้นั้นยังมีประโยชน์ทางการค้าอยู่ และหลังจากเงื่อนไขดังกล่าวหมดอายุลงในปี 2009 เขาก็หอบกระเป๋าขึ้นเครื่องไปทำงานให้กับบริษัทแชโบลยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้อย่างซัมซุง หลังจากเหลียงทำงานให้ซัมซุงได้ไม่นาน เขาก็เจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ เมื่อเขาถูกบริษัท TSMC ฟ้องว่านำความลับของบริษัทไปขายให้กับซัมซุง จากการที่ชิปขนาด 45 32 และ 28 นาโนเมตรที่ซัมซุงผลิตขึ้นมา มีการใช้เทคโนโลยีที่คล้ายกับของ TSMC และเหลียงได้แพ้คดีนี้ในปี 2015 หลังจากนั้นชื่อของเหลียงม่งซงก็ถูกสื่อไต้หวันพูดถึงในฐานะคนทรยศมาโดยตลอด แต่ดูเหมือนเหลียงจะไม่ได้สะทกสะท้านแต่อย่างใดเลย เพราะต่อมาในปี 2017 เขาก็ทำในสิ่งที่ช็อกคนไต้หวันไปมากกว่านั้นอีก นั่นก็คือการไปทำงานให้กับบริษัทผลิตชิป SMIC ของจีน บริษัทผู้ผลิตชิปขนาด 7 นาโนเมตร ที่เป็นขุมพลังให้กับ mate60pro มือถือเรือธงรุ่นล่าสุดของหัวเว่ย ซึ่งคราวนี้นอกจากเป็นคนทรยศในไต้หวันแล้ว เขายังน่าจะติดบัญชีแบล็คลิสต์ของรัฐบาลสหรัฐด้วย แต่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าด้วยตัวเลขรายได้ต่อปีกว่าล้านดอลลาร์ บวกกับที่พักหรูที่ SMIC เสนอให้ การไม่ได้ไปสหรัฐสักประเทศ เขาก็คงไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก แถมการที่สหรัฐพยายาม sanction เขา มันก็จะยิ่งเป็นการ up ค่าตัวให้เขาไปด้วยอีก อย่างไรก็ตาม เรากลับมาดูที่ความเป็นจริงในตอนนี้ว่า เหลียงใช้เวลากว่า 3 ปี ในการช่วยให้ SMIC บรรลุถึงเทคโนโลยี 7 นาโนเมตร แต่เป้าหมายต่อไปในการผลิตชิปขนาด 5 นาโนเมตร มันคงต้องใช้เวลานานมากกว่านั้น แน่นอนว่าการที่ SMIC สามารถผลิตชิป 7 นาโนเมตรได้นั้น ไม่ใช่เพียงเพราะว่าพวกเขามีเหลียงม่งซง อีกปัจจัยสำคัญคือ การที่ SMIC และ Huawei อาศัยช่องโหว่ในมาตรการ sanction ของสหรัฐ กว้านซื้อเครื่องพิมพ์ชิปมือสองที่ใช้เทคโนโลยี Deep Ultraviolet หรือ DUV ได้มาเป็นจำนวนมาก แต่โอกาสแบบนั้นไม่อาจเกิดขึ้นได้อีกแล้ว เพราะการผลิตชิปขนาด 5 นาโนเมตร ต้องอาศัยเครื่องพิมพ์ชิปอีกรุ่นหนึ่ง ที่อาศัยเทคโนโลยี Extreme Ultraviolet หรือ EUV โดยตอนนี้บริษัทเดียวที่มีคือบริษัท ASML ของเนเธอร์แลนด์ และรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้ส่งออกเครื่องพิมพ์ชิปรุ่นดังกล่าวให้กับจีน แม้แต่ตัวเหลียงก็เคยพูดเองเมื่อปี 2021 ว่า เราต้องยอมรับความจริงที่ว่าเราไม่มีทางผลิตชิปขนาด 5 นาโนเมตรได้ ถ้าปราศจากเครื่องพิมพ์รุ่นดังกล่าว สุดท้ายนี้อาจมีคนสงสัยว่า แล้วตอนนี้ชิปขนาดเล็กที่สุดที่ถูกใช้ในเชิงพาณิชย์คือขนาดเท่าไหร่ คำตอบคือขนาด 3 นาโนเมตร ซึ่งจะอยู่ในมือถือเรือธงตัวล่าสุด ที่บริษัท Apple เพิ่งเปิดตัวมาหมาดๆ นั่นก็คือ iphone15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ภายใต้ชื่อชิป A17 Pro